บวกโน่นบวกนี่มันเป็นพันล้านแต่พอตรวจสอบจริงแล้วประมาณ542ล้านนะครับ ตัวนี้นะครับที่ลงมาเนี่ย ถ้าจากสมาชิกเนี่ยมาหัวหน้าสาย ในราคาปกติ รวมพยานหลักฐานประชุมหารือกันเพื่อจะแจ้งข้อหาต่อไปนะครับ ส่วนกรณีบริษัทดังกล่าวนะครับ ส่วนสัญญาที่ทางครูสามัญและครูประถมไปทำนั้นเนี่ย นะครับก็คงจะ เมื่อทำหนังสือมาเราก็ต้องคงมี
ครับเข้าใจชัดเจนนะฮะ เดี๋ยวให้ทางท่าน
ทางด้านภาคเกษตรนะครับ แล้วก็มีตอนนี้ก็มีที่ดังๆมาเพิ่มเติมกว่าจังหวัดกิจอำนาจหน้าที่ดังนี้นะครับ ก็คือ ได้มอบหมาย ได้แจกจ่ายหนังสือของนายทะเบียนสหกรณ์ลงวันที่ 22 แนะนำว่ามันไม่ใช่กิจการตามประเภทของสหกรณ์ตามที่มีสมาชิกประสงค์ตั้งสหกรณ์ขึ้นมาตามกฎหมายนะครับ ชนสามารถจะตั้งบริษัทนิติบุคคลหรือนิติบุคคลรูปอื่นหรือบุคคลธรรมดาก็ทำธุรกิจอันนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีการรับตรวจสอบว่า จำหน่ายลอตเตอรี่เป็นผลให้ ต้องขายเกินราคาหรือไม่ แล้วก็ถ้าเป็น ดังกล่าวนี้แจ้งไป หนังสือของนายทะเบียนวันที่ 28 มิถุนายน 54 แล้วก็ได้ดำเนินการเพิ่มเติมก็คือ ได้เพิกถอนการระบุวัตถุประสงค์ไว้ตามข้อบังคับของสหกรณ์นะครับครูกรมก็ได้แจ้งเมื่อ 27 กรกฎาคม 54 สหกรณ์การเกษตรวังสะพุงให้ระงับการดำเนินการนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ไปที่ สหกรณ์ บริการผู้ค้าลอตเตอรี่ไทยเลยจำกัดเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 54 นะครับ แล้วก็ตอนนี้ได้สั่ง แผนยาวนะครับ แผนยาวก็จะเล่าให้ทราบคร่าวๆว่า เป็นเอกสารเพื่อท่านจะได้รับรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ตั้งสหกรณ์ผู้ค้าลอตเตอรี่ไทยเลย ขึ้นมาอีกสหกรณ์หนึ่ง นะโดยคนที่รับจดทะเบียนนั้นเนี่ย ก็เป็นผู้ช่วยสหกรณ์ จังหวัดเนี่ยที่ผมย้ายออกไปนั่นแหละ แล้วก็ไประดมเงิน หมื่นถึงล้านบาทซึ่งในขณะนี้ก็มีครูที่ไม่รู้เรื่องนี้เนี่ยนะฮะ เอาเข้าไประดมอีกเยอะเลย
ทางบัญชีก็กำลังที่จะ หาข้อมูลที่จะบันทึกบัญชีให้เรียบร้อยเป็นปัจจุบันอยู่ ก็จะต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมอีกต่อไปค่ะก็ ขอ
ต้องน่าเชื่อได้แล้วว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับ อันที่สองก็คือแม่ข่ายสมาชิกเหล่านี้ซึ่งไม่มีเงินที่จะไปคืนให้คนละ5ผู้ลงชื่อไปบัญชีหาว่าไปเนี่ยทำสื่อร้องเรียนไป ถึงท่านอธิบดีตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคมก่อนที่จะส่งผมมานะครับ
ผมเชื่อว่าไม่น่าจะออกมาได้นะครับ เพราะว่าจากพยานหลักฐานที่เห็นเนี่ยออกมาได้ครับ คือติดคุกแล้วเมื่อพ้นกำหนดโทษก็จะออกมา ก็เอาไว้ยกตัวอย่างดูแชร์แม่ชะม้อยนะครับ ซึ่งก่อนนี้หน้านี้นะครับ เราก็ฟ้องไปแล้วนะครับ แต่ว่าค่าเสียหายไม่เยอะขนาดนี้ ฟ้องไป 7-8 คดี ก็คดีละ 5 ปีก็บวกลบกันเอา นะครับ ถ้าท่านมีผู้เสียหายเยอะเขารวมกระทงเนี่ยก็หลับตานึกภาพเอากันแล้วกันนะครับ
ได้ ถึงปปง ตรวจสอบการเงิน อันที่สองก็คือเราก็จะแจ้งไปทางกลุ่ม ป้องปรามการเงินนอกระบบนะครับซึ่งอยู่ที่สำนักปลัดกระทรวงการคลังเขาจะเป็นเจ้าพนักงานตามพรบการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน
ขึ้นใหม่นะการบริการลูกค้าลอตเตอรี่ไทยเลยใช่ไหมครับ แล้วก็หยุดยุติสหกรณ์ลอตเตอรี่ของครูสามัญสองส่วนนะฮะ แต่ทีนี้ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเขายังทำกันอยู่โดยเฉพาะงวดนี้กลับมาอีกแล้วไม่ทราบว่าจะมี อะไรเด็ดขาดสั่งการ อย่างไรหรือไม่ครับท่านครับทั้งสองท่านนะฮะ
ไอ้ที่ของอันนี้เราแจ้งในฐานะนายทะเบียนนะฮะ ผมไม่ได้แจ้งนะฮะ ผมไม่ได้แจ้งนายทะเบียนเนี่ยคือท่านสหกรณ์ในฐานะนายทะเบียนแจ้ง มีหนังสือไปแล้วฮะ ทีนี้เขาจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติอย่างไรนั้นเนี่ยก็เป็นกระบวนการที่จะ ใช้มาตรการ ขึ้นเพิ่มไปเรื่อย นะฮะเพิ่มไปเรื่อยตามมาตรา 22 ซึ่งมีอยู่แล้ว สุดท้ายเลยก็คือการปลดกรรมการ ซึ่งอันนี้อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์
การทอนนะครับ มีการชะลอการ โต้แย้งคำสั่งก็อาจจะต้องใช้เวลาตามสิทธิที่ผู้รับคำสั่งนะครับ
คืออย่างนี้นะฮะ <coughs> ตรวจ ราชการกรม การส่งเสริมสหกรณ์ซึ่งเป็นผู้รับมอบอำนาจ นะฮะจากอธิบดี กรมส่งเสริมสหกรณ์ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมสหกรณ์มาตรา 22 วงเล็บ 4 คือปลดกรรมการปลดประธานนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้อำนาจนี้ ก็จะเป็นขั้นตอนต่อไป สิ่งที่เราระวังก็คืออันนี้เป็นคำสั่งทางการปกครอง นะฮะมันมีพระราชบัญญัติเรื่องนี้อยู่ก็ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไข และเงื่อนเวลา ตาม การปฏิบัติตามคำสั่งทางการปกครองด้วย นะครับ
หลายบท นะต่างกรรมต่างวาระนะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพัน นะ ทุกคดีที่มันเป็นความผิดอาญาที่ต่อเนื่องเกี่ยวพันนะผมไม่พูดถึงคดีแพ่งนะ มันก็จะเป็นคดีพิเศษโดยอัตโนมัติที่จะต้องดำเนินการสืบสวนสอบสวนตามพรบการสอบสวนคดีพิเศษโดยพนักงานสอบสวนคดีพิเศษเท่านั้นนะครับ ส่วนทางจังหวัดทางตำรวจในพื้นที่เราก็จะแต่งตั้งท่าน อาจจะขออนุมัติอธิบดีตั้งเป็นที่ปรึกษาคดีนะครับโดยกรมสอบสวนจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายแล้วก็อาจจะสนที่กำลังของกำลังสนับสนุน ในการลงมาพบพี่น้อง
ส่วนประเด็น ของสหกรณ์ บริการผู้ค้าลอตเตอรี่ไทยเลย นะครับจะต้องมีการดำเนินการเพื่อนำไปสู่การยก
ไปจับกุมนะครับ แล้วก็ได้สอบปากคำมานะครับ หัวหน้าสายนี่ก็ประมาณ41 ปาก แล้วก็ลูกสายนี่ประมาณ ตอนนี้ประมาณสัก100ถึงไหม ก็ได้
ไป หนังสือ ก็คือ ให้เพิกถอนการระบุวัตถุประสงค์ไว้ตามข้อบังคับของสหกรณ์นะครับเช่น สหกรณ์ทรัพย์ครูเลยก็ได้แจ้งไปเมื่อ 24 พฤศจิกายน 253 สหกรณ์การเกษตรชายแดนบ้านขัน